นี้นะครับผมอยู่ที่สะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ ซึ่ง มีสะพานขึงมาสร้าง ใหม่นะครับ ในโครงการทางคู่ใช้ควบคู่กัน วันนี้นะครับผมมาดักจุดนี้เพราะว่า วันนี้นะครับ สะพานจุฬาลงกรณ์นะครับครับจะกลับมาใช้งานอีกครั้งนะครับ ถ้าได้ดูคลิปก่อนหน้านะครับ ก็จะเห็นคลิป งานก่อสร้างโซโลแท็กนะครับกมเก้าหก ซึ่งเป็นจุด ที่ปรับรัศมีความโค้งใหม่ พอปรับรัศมีความโค้งใหม่เสร็จนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนปรับแนวเส้นทาง มีการปรับไปให้ใช้สะพานขึงชั่วคราวนะครับ ประมาณ สองสาม เดือน ตอนนี้ก็ กลับมาใช้สะพานจุฬาลงกรณ์ตามเดิมแล้วครับ สะพานขึงก็จะงดใช้นะครับ ยังไม่ใช้งานจนกว่าจะเปิดทางคู่ ในลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยว บายบายครับพี่บอกเขารอแล้วช่างเครื่องนะฮะ สองสี่เป็นผู้กล้าขบวนแรกฮะ แล้วก็กลับมาหยุดรับส่งผู้โดยสารจอดรับส่งผู้โดยสารที่ สะพานจุฬาลงกรณ์ตามเดิมนะฮะ พอโครงการทางคู่เสร็จนะครับสองสะพานนี้ก็จะใช้งานควบคู่กันครับ มาแล้วครับขบวนที่สองที่จะได้กลับมาใช้สะพานจุฬาลงกรณ์นะครับด่วนพิเศษ สี่สิบ ออกจากสถานีราชบุรีมาแล้วครับ หวีดลั่นเลยนะครับเพราะมีคนตัดหน้า วิ่งข้ามรางนะ ชมขบวนสองห้าหนึ่งนะครับกลับมาข้ามสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับวันนี้รถไฟสายใต้นะครับก็ได้กลับมาใช้สะพานจุฬาลงกรณ์กันนะฮะ เป็นการเปลี่ยนแก้แนวโค้งนะครับ ปรับแนวการก่อสร้างนะครับรถไฟก็กลับมาวิ่งสะพานเดิมสะพานเกินก็งดใช้ชั่วคราวไปก่อนนะ จอดจุดรับส่งผู้โดยสารด้วยนะครับตามเดิม ล่าช้าไปเกือบสามชั่วโมงนะครับเพราะมีเหตุรถอัดหินตกราง รอชมขบวนรถสินค้า เก้าแปดห้า กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับกำลังข้ามสะพานจุฬาลงกรณ์ ล่าช้ามา ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ ว่าเหตุรถอัดหินตกราง เลยความเร็วชดเชยกันหน่อยฮะ มารอชมรถเร็วหนึ่งหนึ่งข้ามสะพานจุฬาลงกรณ์อีกสักขบวนนึงนะฮะ